นี่มันด่านอะไรนี่ มันคือประเทศอะไรวะ
ด่านใหม่
ประเทศด่านใหม่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
แล้ว ไปด้วย
ด่านใหม่ก็ต้องอะไรตัวละครใหม่ ไม่น่ารักจัดคิริโกะอุ้ยตัวนี้น่ารักกว่า
ตีคีอะไรเยอะยิ้มก็ซาบีมาเขาได้ยิ้มตัวเนี่ย
โอ้โหตัวนี้ก็น่ารักเกิน คิริโตะอะไรวะ มา ไม่ว่าจะกี่ภาคมันก็ต้องทำอย่างนี้อะ
เยี่ยได้ทั้งคิวทั้ง damage ไอ้สัส
เชี่ยเอาวะ ไม่เหมือนสายเน็ตเลยวะ อุ้ย
ฟาราวานครับ
โอ้
ฉันก็ควีนตายครับฉันก็ควีนเราด้วย
เออกูตายด้วย
เออกูก็ตายด้วย
ตายตายกันให้หมด
ตายกันหมดเลยไม่ไหววะ มันนัวเกินต้องเอาตัวนี้ มา
Yes
อย่า ฟาร่าฟาร่าฟาร่า
เชียนวิเออกูโดนต่อย
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยผลักดัน ส่งเสริมเรียนรู้ สู้กลับเฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ อย่าอย่าทำเพื่อนกู สรุปใครเป็นแทงกันแน่วะเนี่ย ระวังช่วยกันทีสุดกำลังอันแน่ตายแล้วตายแล้วสวย อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน มึงไม่ดักจุดจับเพียบเอากูพูดอะไรกันแล้ว แม่งเอ้ยลิ้นพันตั้งแต่เช้าเย็นๆไปเลยบอดน้อยไม่ไม่น้อยดีกว่า หมานมันแหมน เพื่อนเร็ว ตามมาตามมา
ฮัลโหลฟาราวานเดี๋ยวท้ายเอาไม่ใครเอา
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
แอลลี่มันยังไม่มาเลย
มันอยู่ในที่ร่มมันอยู่ในที่
ยังกลับมา
หายแล้วเออ เฮ้ยโอ้โห thank you teacher มีอันตีมีอันตีมีอันตี มานี้นั้นนี้ทำอะไรเพื่อน
เอา
อะไรเกิดอะไรขึ้น
กูกดอันตีด้วยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้กันเยอะๆมันจะได้สะพรึง แล้วก็รีบเก็บอันตีเลยโอเคตอนนี้เราได้เปรียบแล้ววะ เฮ้ยเสียง ข้างบนข้างบน มาแล้วมาแล้ว ระวังทุกคน มันยิงนัวมาก เฮ้ยฟาร่าบน สอยมาเลยสอยได้สอยก่อน I love teammate มันเปิดอันตี โอ้โห กูจุกกูจุกเฮ้ยกูจุก ถอยก่อนเลยครับถอยก่อน ถอยยาวเพื่อนถอยยาวแทงแล้วตายเพื่อน ข้าวอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โหไม่ทัน
ไม่เป็นไร ไปรอแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหันกลับถอยหลังมาพอดี
เออ
ต้นตีน
โอ้มันดันมาถึงนี่แล้ววะ ไม่เปลี่ยนเป็นดีว่าเอ้า
เฮ้ยข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังสวย
ชกกูหน่อยพี่เชษ
ชุกโอเค ตื่นตื่น
เนี่ยมันถือเครื่องปั๊มหัวใจอยู่
ตื่นดิ เออ ไม่ตื่นเอานี่ตื่นละ
ออกไปเลย
เอ่อฮิวหน่อยครับเลือดเหลือร้อยครับ
แป๊บนึงครับรับ support อยู่ครับ เป็นพี่วินอยู่ครับ
ผมวิ่งไปเอาฮิวโซเยอร์ก็ได้
เออเอาเลย มอไซค์มาแล้วครับแมนแมน นี่มาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับ
เอา เดี๋ยว ไม่เป็นไร มอยล่าโลมาก ข้างล่างมีตัวหนึ่งอะตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ยพี่จิตช่วยช่วยสวย สวยยึดยึดหนึ่งไซส์ อีว่าแตก ผลักดันผลักอือหืออือหืออือ มาไอ้บอดน้อย อืมไม่น้อยเท่าไหร่ขี่มันได้ไหมเนี่ย <laughs> มันจะขี่ได้
จังเกิลควีนแม่งโหดสัตว์
ขนาดนั้นเลย
โหดโหดเหี้ยเลย
คือมันทำให้เราไม่ต้องเล่นอาณาไอ้เหี้ยตัวแม่งอ่ะ
มันโกง อ๋อคือมันเหมือนเป็นอาณาในตัวใช่ปะ
อืม
อ้าว
ไอ้เหี้ยรีบดันหุ่นรีบดันหุ่น
ชุบทีมีใบไหม <laughs> อยู่ภายใต้อ้อมกอดว่ะโคตรเท่ เนิร์ฟดิสอะไรเพื่อน
แล้วดิกูเนี่ยเรียบร้อยมึงด้วย
นี่ไงแล้วกูได้ achievement ด้วยปะโถ
ของทับเลยเป็นไงล่ะ
คุ้มค่าว่ะ
โอ้ได้เนิร์ฟดิสได้เดเดมาฮูแล้วก็ได้ อินไซต์ว่ะ
แม่งดัมโฮกูเลยแหละไอ้สัตว์
ได้สามอันติ
กูได้ กูได้ achievement คือกูคุ้มแล้ว
คุ้ม ได้สามอันติก็คุ้มเหมือนกัน
อืม มันเปลืองอะ เพื่อนเวอร์ ค่าพวกกูสามคนใช้สาม ulti คิดดูดิ มันให้ค่ากับเรามากแค่ไหนอะ
อืมค่าจริงครับเรียบร้อย
เหี้ยแต่ว่าแต่ว่าทีมก็มีห้าคนนะ
นี่อะ
โอ้ยหลับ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 
มันให้ค่าจริงด้วยเฮียค่ากูทิ้งเลย ที่ว่าทำไมน่ากลัวอย่างเงี้ยนะ ข้าไม่มี ulti เหรอไม่มีใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเชอะ ชิบหายละไม่มีชีวิตด้วย
อ่า
ชิบหายละถอยมาก่อนเพื่อนกูอัพ เอออ่ะรีจอยเลยรีจอย มารับแล้วครับมารับแล้วครับ
รีจอยรีจอย
รีจอยสระผม แต่งสุด โอ้โหอย่างมัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคนพูดโทษจ้าเดี๋ยว ดีว่ามันอยู่กับกูสองต่อสองนะจ๊ะเบบีเอือ <laughs> ดีว่าอยู่ข้างล่าง
เออเชื่อชุบไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยพวกมึงโดนป่วนกันเหรอเฮีย
ใช่โดนป่วนโดนยัดซอกเมื่อกี้เหลือคนเดียวเอือแตกหมด ดีว่าเก็บหมดเลยเฮ้ยแย่ละมันนำเราแล้วตอนนี้ ใช่เรายอมไม่ได้ มันเรียกบ๊อบมา
มาแล้วก็เปิดตีอยู่
มันเรียกคนที่หก คุณมันจะแตกแล้วอะโอ้โห ผมมันก็เปิดติ
โอ้โห
โอ้โห มันเก็บเร็วจังเลยอ่ะ ทีมคิว
อืม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เฮ้ย support
support อยู่นี่ support อยู่นี่ นายจะตายแล้วไอ้นายจะตาย เอาเอาเอามันเอามัน เพิ่ม speed ให้เพิ่ม speed ให้ เดี๋ยวยาวเลยจ้ะไล่ล่าเลยจ้ะ เพิ่ม speed ที่บอทได้ไหม กิมมาเอาคิวก่อน
กูจูงหมามาอยู่แป๊บนึงเจน
เขียจูงจูงจูงไหม
เนี่ย แม่งใจหายใจคว่ำ
พวกเราเก่งพวกเราเก่งพวกเราทำได้ มันกระหน่ำไม่พักเลยเว้ยเฮ้ย อยากได้ฮิวกระโดดมาหาบอลนะ ดีว่ายังไม่ได้หุ่นเลยรีบยิงมัน เช่าช่วยฮิวหน่อยดิ โอเคสวยไปเดี๋ยวนะ ฮิวกูเบามาก บาย ไม่ออกมาจากบ้านกันละเพื่อน หืม สู้เปล่าสู้เปล่า เออบินไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
โอเคดีว่าตาย
สวย เก่งมาก ยอดเยี่ยม
เออมาล่ามาล่ามาล่า
มาล่ามาล่า มันเกลกับมาโฮ สวยเฮ้ยระเบิดระเบิด ได้อยู่ได้อยู่หลบหลังโล่ไว้
น้ำ
เรียบร้อยหนำแล้ว
สวย
บุกเลยเพื่อนบุกเลย ดันอยู่ดันอยู่ save save ตัวเองหน่อยก็ดีที่หายหลังโล่หลังโล่เพื่อน เอาไอ้นี่มันเปรี้ยวซ่าละเพื่อนเฮ้ย ยื้อไว้อยู่ยื้อไว้อยู่ อ๋อ มันเอาแบชชั่นมา
กลับกันไหมกลับกันไหม
มันไม่
กลับมากลับมามีเวลามีเวลาเราชนะไฟเดียวชนะเลยชนะไฟเดียวชนะ
อ่า โอเคโอเคโอเค โอเคเย็นไว้
ผมวิ่งตามปู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนีได้หนีได้
ตอนไปเที่ยวแม่งเนี่ย
ใกล้ถึงเพื่อนแล้วใกล้ถึงเพื่อนแล้ว
แต่เล่นหัวโค้งนี่ก็ได้เนี่ย หามุมทางกลางรอเนี่ยเนี่ย
เพื่อนมารับแล้วเพื่อนมารับแล้ว
ตรงนี้ต้องเล่นต้องสู้ต้องสู้ตรงนี้ต้องสู้
เออ สู้เลยสู้เลยสู้เลย มาแบทชั่นมาเว้ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เลยจ้าบุกเลย หิวอยู่หิวอยู่
มันตายไปถ้าตาย
สวย ตายก็เอามันให้หมด เอามันให้ตายหมด
สวย
สวย
ดัน
หิวก่อนหิวก่อนใจเย็นๆใจเย็น
เจ
เออ บอกแล้วว่าของจริง
เจ
อืม
เดี๋ยว support combo เดิม
มาตรฐานนะน้อง
เออ thank for the heal กันวะ ไม่ใช่เมื่อกี้เลยไหมนะ
เนี่ย killer แบบ killer ดีจะต้องขอบคุณว่ะ
แน่นอนดีวะ มิตรภาพที่ดีเกิดได้
ไอ้มึงดูดิ เล่นเมอร์ซี่กับลูซิโอฮิวเกือบหมื่นกันทั้งคู่เลย
จริงเหรอไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
เออแยกกันฮิวอ่ะ
พวกเรามันคู่หูแล้วก็รวมกิมที่โคตรแท้ง เป็นไง อี ดี เอ็ม วะยังไม่ได้เล่นเลย
แต่ตัวแม่งเคี้ยจริงพอแม่งตัดเลือดปุ๊บแม่งพลิกเลยไอ้สัส
อืม ผมมีพวกเราจึงมีชัยชนะ นี่ รุ่งอรุณใหม่แห่ง Overwatch อย่าได้หลุดเลยกูขี้เกียจนั่งรอสามหมื่นคิว